สวัสดีช่อง PG Fishing ครับผม วันนี้ผมก็จะทำการรีวิวแกะกล่อง iPhone กันนะครับผม iPhone 11 นะครับผม 64 กิก ตัวนี้เลยครับผม แกะกล่องมาหน้าตามันจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับ ขั้นแรกก็จะมีตัวซีนี้เราแกะออกมา แกะลูกศรมาปรื๊ดปั๊บแล้วเขย่ามันออกมา ในกล่องมันก็จะมี แกะมาตอนแรกนะ มันจะมีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ ตัวเครื่อง iPhone 11 แล้วก็จะแถมสายชาร์จให้ สายชาร์จเขาจะเป็นหัว USB Type C นะ ตรงหัวก็จะเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิม สไตล์ iPhone แบบนี้นะ และในกล่องก็จะมีอะไรบ้างเนาะ มีสติ๊กเกอร์ Apple ซึ่งหัวชาร์จไม่มีนะครับผมแต่ผลิตปีใหม่ แล้วก็จะมีคู่มือไดแกรมเล็กแค่นี้เองครับผม และกล่องมันก็จะโคตรบางเลยครับ ดึงออกมาก็จะมีตัวจิ้มซิมนะครับ ตัวจิ้มซิม ตัวนี้ก็ใบอะไรไม่รู้อะไรสักอย่างก็ได้ ก็ไดแกรมคู่มือก็พวกนี้ วิธีใช้วิธีเปิดเครื่องปิดเครื่องอะไรพวกนี้ ก็มีประมาณแค่นี้ ทั้งกล่องมีแค่นี้ ซึ่งทาง Apple โคตรจะประหยัดเลย ยิ่งทำมากล่องยิ่งเล็ก ยิ่งทำมาของแถมยิ่งไม่มีครับผม และกล่องบางมาก กล่องโคตรบางอะดู นี่กล่องโคตรจะบาง ตัวนี้เป็นตัว 64 กิก iPhone 11 ธรรมดา 11 ธรรมดากับ 11 Pro Pro Max ก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายนะครับ ต่างกันที่แค่จอนิดเดียว ความละเอียดของจอ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกัน สติ๊กเกอร์นี้ใครจะไปดัดแปลงติดเคสก็ได้ แล้ววันนี้ก็เข้าจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ